สืบเนื่องจากกรณีที่พระมหาสมปองนะครับได้มีการร่วมไลฟ์สดกับทางพระมหาไพวันก็ดีนะครับและปรากฏว่าในบางช่วงบางตอนมีการตัดพ้อแล้วก็ระบายความในใจออกมาด้วยความอัดอั้นเลยนะครับ ว่ามีการจ้องจับผิดพระมหาสมปองแล้วก็พยายามที่จะจับสึก ในบางช่วงบางตอนถึงขั้นหลั่งน้ำตาออกมานะครับด้วยความอัดอั้น นะครับพร้อมถามว่าตนเองทำอะไรผิดทำไมถึงต้องจ้องจับผิดทำไมถึงไม่สนับสนุนในการที่ตนเองในกระทำทำไมถึงไม่ใช้งานตัวเองทำไมถึงมาจ้องจับผิดและจะจับสึก กันแบบนี้นะเรียกได้ว่าเป็นการระบายความในใจออกมานะครับอย่างหนักในการไลฟ์สดครั้งนั้นนะครับที่ผ่านมาแล้วก็เป็นข่าววิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่โต มีแฮชแท็ก save พระมหาสมปองเกิดขึ้นสังคมมองเป็น สองแง่มุมมุมแรกก็บอกว่าพระมหาสมปองกับพระมหาไพวันเนี่ยเป็นพระทำแบบนี้ก็ไม่เหมาะสมจริงๆนะครับให้ไปศึกษาพระธรรมวินัยดีไหมมาเสพติดแบบกิเลสตัณหาอะไรอย่างนี้บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงขั้นนั้น อีกแง่มุมก็บอกว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วโลกมันพัฒนาเทคโนโลยีเข้ามาต้องปรับตัวให้ให้ทันโลกพระพุทธศาสนาก็เช่นกันการเผยแพร่การพูดคุยอะไรต่างๆนานาต้องทำในรูปแบบใหม่รูปแบบออนไลน์เพื่อจะเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นให้มากแบบ พระทั้งสองท่านนี้ก็มองกันไปสองแง่มุมนะครับแต่วันนี้ล่าสุดครับอีกคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นการ เย้ยหยันเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเออท่าน เออพระพุทธอิสระหรือว่าหลวงปู่พุทธอิสระเนี่ยนะครับก็มีการโพสต์ถึงพระมหาสมปองครับระบุว่ามหาสู้สู้ มหาสู้ตายมหาไว้ลายสู้ตายสู้สู้สิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกสี่หัวเราะสิมหาหัวเราะอย่าร้องไห้เมื่อคิดจะยึดถืออารมณ์เอาการตลกคะนองเป็นสรณะเป็นที่พึ่งในเวลานี้ที่มหามีทุกข์มีความหมดอะไรตายอยากมีความสิ้นหวังอึดอัดขัดเครือ น้อยเนื้อต่ำใจอึดอั้น ตันใจ จนระเบิดออกมาเป็นน้ำมูกน้ำตาไหล โดยพระมหาพระพุทธอิสระเนี่ยก็มีการเย้ยนะพระมหาสมปองต่อเลยครับว่า ก็ลองใช้เสียงหัวเราะอารมณ์ขันตลกคะนองที่มหาเสพติดมาทั้งชีวิต เอามาแก้ปัญหาแก้ทุกข์ดูสิมหาหรือไม่ก็ เอาความรู้ปริญญาที่มหาสู้อุตสาหะทุ่มเททั้งชีวิตร่ำเรียนมาจากโรงเรียนบ้านป่าว่านจังหวัดชัยภูมิปริญญาธรรมเจ็ดประโยคปริญญาตรีพุทธศาสตร์บัณฑิตเอกปรัชญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปริญญาโทสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ปริญญาโทพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาภรณราชวิทยาลัย นี่นะครับความรู้มากมายขนาดนี้มีความสามารถสร้างอารมณ์ให้ผู้อื่นเสพหัวเราะได้มากขนาดนี้ทำไมไม่ใช้ความรู้และอารมณ์ขันที่มีมาแก้ทุกข์ของมหาล่ะมาร้องไห้ฟูมฟายขี้มูกขี้ตาไหลให้อายชาวบ้านเขาทำไม มหาสู้สู้มหาอย่าร้องไห้นะมหามันน่าอับอายขายขี้หน้าเสียยี่ห้อมหาปริญญาและความรู้ระดับปริญญาโททั้งหมดที่เรียนมานี่ครับ ขอโทษที่เกิดจากการไม่ศึกษาพระธรรมเนี่ยให้ถ่องแท้หนำซ้ำยังไม่ฝึกปฏิบัติธรรมอีกต่างหาก เอาแต่เสพติดอารมณ์และยัดเยียดอารมณ์ให้แก่ผู้อื่นเขาเสพ พอตนเองมีปัญหาก็ใช้อารมณ์เข้าแก้สังคมถึงได้เห็นภาพมหาดราม่าขอคะแนนสงสารอยู่นี่ไง นี่โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการเย้ยหยันจากทางด้านพระพุทธอิสระถึงพระมหาสมปองเลยนะครับ ก็เนี่ยครับต้องติดตามต่อไปนะครับ พระมหาสมปองอย่างที่บอกไปก็มีการไลฟ์สดโอ้โหดราม่าเกิดขึ้น ตอนนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในสังคมนะครับ พระพุทธอิสระมาเรียกได้ว่าออกแนวเย้ยหยันอีกเดี๋ยวต้องติดตามครับว่าสังคมจะว่าไงครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ